สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องกิ่งเพชรยนต์นะคะ วันนี้กิ่งมีรถกระบะใช้งานยกสูงสวยๆ มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ตัว ดี เอ นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เป็นโฉมหน้าใหม่เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ราคาของเรานะคะเปิดขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ การใช้งานใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะโฉมหน้าของคันนี้นะคะ จะบอกได้ว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวสีรถเป็นสีเทาดำนะคะ ดูดุดูเท่ดูสปอร์ตนะคะคันนี้ ไฟหน้าของเขาเป็นรูปโฉมหน้าใหม่นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running มาให้นะคะ รูปทรงการดีไซน์สวยๆเลย ตัว หลอดไฟหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยร้าวหรือ รอยละอองน้ำต่างๆนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมตัวไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ นะคะ โฉมด้านหน้าของเขาดีไซน์กระจังด้านหน้าด้วยโครเมียมเส้นสวยๆแบบนี้ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟแท้ไฟเดิมจากทางศูนย์ทางโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวละอองน้ำนะคะ ไม่มีนะคะคราบเหลืองต่างๆ รถยังใหม่ยังสวยนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถ ตัวแคปนะคะ คันนี้ยกสูงสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างนะคะกะคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัว ด้ามเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมตัวบันไดด้านข้างนะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ ออปชั่นเต็ม ต้องคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งด้านหลังตรงซ้ายมือนะคะ ช่องไฟต่างๆนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กหัวน็อต หก จุดแบบนี้นะคะ ได้ยางปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นๆเลย นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวพามาดูตรงโครงสร้างด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างภายในซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ตัวคัสซีโครงสร้างต่างๆนะคะ ยังคงแข็งแรงนะคะ คุณภาพเดิมๆจากทางโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างไม่มีเบี้ยวไม่มีงอ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างนะคะ รับประกันได้เลย รถของเราเป็นรถหน่วยงานนะคะ นี่นะหัวน็อต เดิมๆ สวยๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ มีมาพร้อมตัวยางอะไหล่อยู่ตรงใต้ท้องรถให้แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ไฟท้ายรูปทรงการดีไซน์นะคะแปลกใหม่สำหรับโฉมใหม่คันนี้นะคะ ตัวไฟท้ายเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะหลอด ตัวแก้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใสๆกริบๆเลยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะไฟท้ายเดิมแท้จากทางโรงงานนะคะมาพร้อมกับตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะของ Isuzu นะคะ แข็งแรงแน่นหนานะคะไม่มีการถอดการแกะเลยนะคะคันนี้ด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับตัวกล้องติดมาให้ตรงฝาท้ายให้แบบนี้นะคะ กันชนหลังนะคะ ยังสวยงามรูปทรงชัดเจนนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าว นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างของตัวรถนะคะรูปทรงบอดี้ต่างๆนะคะความเว้าความโค้งยังสวยนะคะช่องไฟต่างๆนะประตูไม่มีตกล่องไม่มีตกขอบนะคะ นี่นะคะท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง กับเซลล์กิ่งเพชรยนต์นะคะ อ่าต่อมาด้านในนะคะตัวพวงมาลัยของเขาเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะหุ้มหนังสามก้านแบบนี้เลยนะคะ อ่าภาพไม่โฟกัสสักครู่นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะตา Isuzu นะคะมาพร้อมหน้าปัด อ่า เดิมแท้นะคะไมล์ไม่มีกรอนะคะเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หกพัน อ่า หกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะตัวอักษรยังชัดเจนนะคะไม่มีเลือนลางไม่มีจางหายนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นนะคะเป็นจอทัชสกรีนฟังก์ชันต่างๆสามารถกดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่นะคะลูกเล่นต่างๆตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะคันนี้เป็นเกียร์อ่าเกียร์ manual เนาะเกียร์ธรรมดาเกียร์ถุงของเรานั่นเองนะคะเป็นเกียร์ manual หก speed ดีไซน์สวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้มาพร้อมกับตัวเบาะผ้า รูปทรงการดีไซน์เบาะผ้านะคะจะบอกได้ว่าดูสปอร์ตดูเท่มากๆเลยนะคะความเว้าความโค้งของตัวเบาะนะคะถือว่าการดีไซน์ออกมาได้ตอบโจทย์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเบาะก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะไม่มีรอยแตกร้าวนะคะสำหรับตัว ขอบเย็บต่างๆนะคะ ดูใหม่ดูแน่นหนาแบบนี้เลย นะจะบอกได้ว่ารถคันนี้นะคะฟังก์ชันจัดเต็มมากๆเลยนะคะถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะเป็นตัวแคปยกสูงนะคะคันนี้อาจจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ถือได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะไม่ได้แคบเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะตัวเบาะ หุ้มหนังสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงโครงสร้างตัวประตูกันบ้างนะคะ ตัวเชื่อมระหว่างประตูกับตัวรถนะคะ หัวน็อต เหลี่ยมสันชัดคมแบบนี้เลยนะคะ การันตีได้ว่ารถไม่มีการถอดการเปลี่ยนการแกะมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คยังคงชัดเจนนะคะ จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังเห็นได้ชัด นะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีการเปลี่ยนการขยับเลยนะคะ อ่ะอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงประตูด้านหน้านะคะ ตัวเชื่อมระหว่างประตูกับตัวรถนะคะ นี่นะคะ หัวน็อตเดิมๆถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ รถของเราไม่มีหมกเม็ดนะคะ โครงสร้างคุณภาพเป็นยังไงรายงานตามจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ ภายในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาสอบถามได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อมาจะพาไปดูที่ห้องเครื่องนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าคันนี้นะคะ ตอนเราเปิดฝากระโปรงเนาะเขาจะมีเป็นตัวโช้คสองฝั่งนะคะ เป็นตัวดันสไลด์ขึ้นไปนะคะ ก็คือฟังก์ชันถือว่าดีไซน์ออกมาได้ ดีนะคะคันนี้ตัวโช้คแข็งแรงนะคะ นี่นะคะใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เวลาเปิดขึ้นก็ โช้คก็จะทำงานเนาะอ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง พันเก้าร้อย เนาะแบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะคะ ลักษณะ body ของตัว แบตเตอรี่นะคะ ไม่มีรอยบวมรอยแตกรอยร้าวนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เหลี่ยมสันชัดคมเลย แสงค่อนข้างเยอะนะคะ จะไม่ค่อยโฟกัสเนาะอ่ะนี่นะคะแผ่นเพจนะคะ การันตีได้ว่าโครงสร้างเดิมๆจากทางศูนย์ทางโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่เนาะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยสำหรับตัวคาน ด้านหน้านะคะ โครงสร้างถือว่าโอเคเลยนะคะคันนี้ไม่มีรอยเบี้ยวรอยร้าวนะคะสำหรับตัวโครงสร้างรถเนาะ นี่นะคะ ไล่กันให้เห็นกันเป็นจุดๆเลยนะคะ ตัวเชื่อมระหว่าง สายไฟต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ปั๊มลมปั๊มเบรกนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานเลย ห้องยนต์ห้องเครื่องยนต์ใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะราคาเปิดขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากทางโรงงานไม่มีการเปลี่ยนการถอดนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว บอดี้โครงสร้างของตัวรถคันนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ รายละเอียดการติดต่อช่องทางอื่นๆเดี๋ยวกิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้กิ่งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะพาไปชมรถคันไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ